ไปพบกับเบิ้ล
ตากสินมหาราชขึ้นมาเลยไอ้
พบกับเบิ้ลครับอ่ะดนตรีมาเลยครับ
เขาบอกว่างดคำว่าหีนะวันนี้
ครับผม ตอนนี้ต้องขอโทษแฟนเพลงด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะไม่พูดคำว่าหีเด็ดขาดนะครับ
เพราะไลฟ์สดโลเปียไม่อนุญาตมันเป็นคำหยาบ
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าผมมันชอบพูดคำว่าหีควยแตกหีควยแตกบ่อยๆก็เลยผมต้องขอมาที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ มาแล้วครับ
โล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 
อีกหนึ่งศิลปิน ที่เป็นนักร้องได้ยังไงก็ไม่รู้ ไปจับฉลากมายังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้เขาพร้อมออกมาแล้ว พบกับเขาเลยครับเสียงประมือเสียงกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินเบอร์หนึ่งจากจังหวัดอำนาจเจริญศิลปินคนนี้เขามาของเขาคนเดียวเขามาโดยที่ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ผมคนเดียวก็เอาอยู่แต่ไม่เป็นไรถ้าเขาอยากมาก็ปล่อยให้เขาได้มาเขาพร้อมแล้วที่จะออกมาครับผมกับผลงานเพลง โอ้ย
เอาจะสั่น เอาพอดีแล้วก็ให้เขาขึ้นเลย
ครับเบิ้ลปทุมราชครับ
แน่มึง มึง มึงดูโปงลางสะออนบ่อยใช่ไหมเนี่ย
เอาพอดีพอดีเอาพอดีขอโทษเดี๋ยวให้ค่าตัวด้วยครับ
เดี๋ยวแบ่งให้ครับ
พบกับเบิ้ลปทุมราชครับ
เดี๋ยวนะ มึงเปิดตัวกูแต่มึงทำตัวแบบนี้แล้วใครจะดูกู
มานั่งนี่มาต้องลงนั่งนี่เลยนั่ง
เราถือซะว่าเมื่อสักครู่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราจะเปิดตัวอีกรอบหนึ่งอ่าทีมงานโรงเรียนขออนุญาตปิดไฟให้มันมืดหน่อยครับผม ตากสินตากสินเพลงตากสิน
ลองเพลงกันบอกว่าจะควบครับเนาะ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราจะได้พบกับการโชว์อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ใช่ร้องเพลงแบบ
คนบ้าอะไรเปิดตัวตัวเอง
ตลกธรรมดาแล้วขึ้นมาบอกว่าเป็นศิลปิน
ศิลปินตัวจริงไม่ใช่แค่ร้องเพลงได้แต่ต้องร้องเพลงเป็น ท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้ฟังผลงานเพลงจากผมเป็นซิงเกิลที่ผมโด่งดังมาตั้งแต่สิบแปด จริงๆเลยนะตัวแค่นี้ เดี๋ยวบอกลาเลยอยู่นี่เด้อ พี่น้องครับถ้าเกิดว่าเล่นไม่สนุกก็โหนะครับเดี๋ยวผมขึ้นมานะครับไม่เป็นไรนะครับ
พิเศษทุกท่านนะครับอ้ายมีเหตุผล